อู้ อู้
เอาละครับกลับมาในช่วงเซ็กซี่บิชชี่หักหลังผู้ชายกันดีกว่า
ครับ
อ่ะน้องมินเคย
ครับ
ต่อยอดเลย
มีแฟนมากี่คนแล้ว
พี่ ถ้านับเป็นแฟนจริงๆอ่ะมีน้อย
เออ ประมาณ
ประมาณ
รวมทอมไปด้วยก็ได้ที่เคยคบ
รวมทอมไปด้วยก็ได้
ใช่
จริงที่จริงใจจริงใจด้วย
อ่ะลองดู
จริงใจด้วย
จริง
ที่ซ้ำด้วยใช่ว่าไป
พี่อย่านับคนซ้ำ
อันนั้นนับไม่ถ้วน
อ๋อ
นับไม่ถ้วน
โอเคโอเค
แต่แฟนจริงๆที่ให้เกียรติเรียกแฟน
ให้เกียรติเรียกว่าแฟนเลยใช่ไหม
เออ
มีคนเดียว
คนเดียวทั้งชีวิตเหรอ
จริงๆ
จริงๆ
ถ้าเรียกแฟนเลยนะ แฟนคบกันมายาวนานต่อเนื่องที่จะมีครอบครัวจะแต่งงานกันอะ
อ่า คนเดียว
คนเดียว
นี่คือที่เพิ่งเลิกแล้วไปแต่งงานใหม่เปล่า
ไม่ใช่อันนี้มันคือผู้ชายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉันเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแฟนคนนั้นคบกันนานไหม
8 ปีค่ะ
โอ
โอ้้
เลิกกันเพราะอะไร
คือปัญหาซ้ำๆพี่ปัญหาเดิม
คือ
เอาไม่มัน
อะไร
ๆอ่ะสมมติเป็นแฟนกัน
เอาไม่มัน
อ่า
ตัวเองเขาไม่ชอบเลยทำไมตัวเองจะต้องมาถอดกางเกงแล้วกองอย่างนี้ตลอด
อ่า
เงียบไง
นี่คือใครด่าใครอยู่
อันนี้ด่าเขา
เราด่าผู้ชายหรือผู้ชายอ๋อ
เราด่าเขา
ใช่
อ๋ออ๋อ
เราจะบอกเอ้ยตัวเองอย่าทำแบบนี้นะเฮ้ยมินไม่ชอบเลยอ่ะเออแบบเธออย่าทำได้ไหมอะไรเงี้ยใช่
เรื่องเนี้ย
ผู้ชายก็บอกก็บ้านกูอ่ะ
บ้านกู
เออ
อ๋อบ้านเราอ๋อ
อ๋อ อ๋อบ้านมึงด้วย
บ้านกูด้วยอะไรอย่างงี้
เออเออ
ไม่คือมันเป็นเรื่องที่เราพูดกันตลอดพี่คนเราอะถามว่ารักกันไหมเรารักกันพี่แต่แบบ8 ปีเฮ้ยกูพูดกับมึงอย่างเงี้ย8 ปีอะ
เออ
โอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ
มันเบื่อ เออ
บอกอย่าขี้ในห้องครูก็ยังขี้อยู่เนี่ย
ประมาณนั้นบอกให้เอาทรายกบไม่ทำโอ้
คนครับไม่ใช่หมา ครับนั้นแมว
เออเอาคือสรุป8 ปีทั้งชีวิตมีแฟนมาคนเดียวงั้นเราลืมเรื่องแฟนไปดีกว่า
อ๋อ
เราเอาผู้ชายที่มัน
ที่เคยผ่านมาชีวิต
ใช่
กี่คนแล้วในชีวิตนี้
ไม่นับ
นับไม่ได้
มันนับไม่ได้
ถึง10ไหม
เกิน
20
เกิน
30ใกล้เคียง
ไม่ใกล้เคียง
40
ประมาณเนี้ยพี่
เดี๋ยว
50
30
เอาเบอร์ยัน
เอาเวอร์เยอะไปทุย
เอาเบอร์ยันฮีไว้ไหมคือ
เฮ้ยหนูไม่ได้ใช้งานบ่อย
มีที่ซ่อมอยู่
ไม่ได้ใช้งานบ่อย
ไม่จะดังแฟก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 
อ๋อนี่ไปซ้ำมา
ไม่แต่40คนเนี่ยอาจจะไม่ได้คือชั่วคราวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ก็คือแบบ one night stand อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไวๆ
เพราะ
นี่คือรวมทอมด้วยนะ
ไป
นี่อายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
21ก็พอแล้ว
ใช่เหรอไม่น่าใช่
อาจจะประมาณสัก25 25
27 27
ประมาณ27ค่ะ
27 ประมาณ27นี่แม่งสามมีต้องมีเลข3แน่เลยประมาณ27 ค่ะ
เออ ผู้ ผู้ชาย
ดูหน้าดูสิ
นั่นแหละ
ผู้ชายที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเรามาเมาส์กันหน่อยดีกว่า
อ่ะ
เออเอาเริ่มจากไหนล่มปากอ่าวก่อนนะ
หลัก ประสบการณ์โชคโชนขนาดนี้40 คนมันต้องมีอะไรฮาๆบ้างแหละ
เออ เออ อะไรฮาฮามาเล่าให้ฟังหน่อย
ที่ เอาฮาๆบ้างเรื่องราวฮา
เออ
คือเคยเจอแบบว่า เขาเรียกว่าไง
ล่มปากอ่าวยังไงมันเออเออ
เท้าความหน่อยมันเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงเจอที่ไหนอะไรยังไงเป็นผู้ชายยังไง
อ๋อไม่คือไปรู้จักกับพี่คนนึงอะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนกับแบบ spark ถูกคอกันอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็คุยคุยกันไปแล้วแบบ
เออ อ่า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 
ก็มีรายการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เขามา
อ่า
อ่า
บอกมินว่าไงรู้ปะ เฮ้ยมินแบบพี่อยากเป็นแบบอารมณ์แบบคุณครูกับนักเรียนอะไรอย่างเงี้
อ๋ออยาก
อ๋อ
ย
role play
อืมอืม
เล่นละครเบาๆ
เฮ้ยมิน คือมินแบบ
ไปใส่ชุดนักเรียนหน่อยได้ไหม
ไม่เขาเอากระดาษปริ้นมาให้มินเลย
เออ
มินต้องพูดตามนี้นะ
โอ้มีบทมีสคริปต์มีสคริปต์
โอ้โห มี dialogue ด้วย
โอ้สุดยอด
อุบาทว่ะ
จริง
และ dialogue ที่พูดเป็นไง
ๆมินไม่พูดพี่แต่แบบคือเอาที่อ่านมาคือก็คือเหมือนกับว่า
อ่าอ่าที่อ่านที่อ่าน
ชอบจังเลยอะทำแบบนี้อีกได้ไหมอะ
โอ
โอ้โหอัน
้
โอ๊ย
นั้นแม่งรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะ
เออ
ผู้ชายเขารุ่นใหญ่
ทำแบบนี้อีกได้ไหมอะ
แล้วเราไม่พูด
อย่างนี้แหละใช่เลย
แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
คุณครูคะทำไมคุณครูต้องทำกับหนูอย่างนี้
แล้วเขาอาชีพเขาตอนนี้เขาเป็นอาชีพอะไร
ไม่เขาทำอาชีพธรรมดาทั่วไปแบบ
อ่ามีจินตนาการ
แต่พี่เข้าใจว่าแบบ
แล้วเราก็ไม่เล่นด้วยเหรอ
เราไม่อินเหรอ
ไม่พี่หนู
เราไม่
ทำไม
ไม่อิน
แบบว่าเอ้ยช่วยผู้ชายหน่อยเออ
ลองดู ตามน้ำไป
ไม่พี่หนูฝืนแล้วพี่หนูทำไม่ได้
อาจารย์ใหญ่ค่ะใหญ่สมเป็นอาจารย์จริง
อะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็จะแบบชอบคือครูอาจารย์ไม่พอ มีพ่อลูกด้วยอะ
มีพ่อลูกด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ยังไง dialogue dialogue
แบบประมาณแบบว่า พ่อคะทำอีกสิคะหนูชอบจังเลยค่ะ
อ๋อเป็นแนวนี้
พ่อใหญ่จังเลยหนูไม่อยากเอากับใครแล้วหนูอยากเอากับพ่อคนเดียวน่ะ
โอ
อืมแล้ว
้ นี่มันฟังละครในวิทยุมากไปหรือเปล่า
เออ แล้วคบกันนานไหมกับคนนี้
ไม่ได้คบกัน
เอากันหลายทีไหมกับคนนี้
ก็หลายทีมก็2-3 ครั้งอะ
สอง
อ๋อคือทุกครั้งเขาจะ
มี role play ตลอด
ปริ้น ปริ้นมาให้ตลอดอันนี้ก็ตลกดีนะ
ประมาณนั้น
อันนี้ก็น่ารักนะน่ารักดี
เออบางคนก็อาจจะชอบก็ได้
ไม่พี่มันไม่ใช่แนวหนู
คือ
ไม่ชอบแนวหนู
ใช่มันแล้วแต่คนจริงแล้วเขาบอกว่ารสนี่คือรสนิยมทางเพศไม่ได้โรคจิตเป็นโรคจิตก็คือถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็มาบังคับเขา
อ่าอ่า ใช่ใช่ บังคับใช่ไหมอ่า
แต่ถ้าเกิดหนูเห็นด้วยเนี่ยก็โอเคแต่ไม่ใช่สไตล์หนูก็
เออ
สุดท้ายแล้ว convert กัน
อ่าแล้วที่เมื่อกี้เกริ่นว่ามีอีกคนนึงล่มปากอ่าวนี่
เอออย่างไวเนี่ยยังไง
มันเป็นยังไงมันเกิดขึ้นที่ไหน
มันเกิดขึ้นจากผู้ชายคนนี้มินโอเคมินชอบเขาแหละเราดูเราไม่ได้ใช้คำว่าเป็นแฟนกันนะแต่ว่าหลักว่าคุยคุยดูดูกันมาก็หลายเดือน6 เดือน
อ่า ครับ คุยกัน เออ เออ
โอ้ดูนาน
คุย
5-6 เดือนก็อยู่ชีวิตอย่างนี้แหละก็ซ้ำกันไปกินข้าวกันซ้ำกันนอนด้วยกัน
อ๋อ
เออเออเออ
เป็นเพื่อนกันแบบไม่ได้ผูกพันอะไรกัน่
เป็นอย่างเงี้ย ใช
ไม่ได้ผูกมัด
<coughs> ไม่ได้ผูกมัดแต่ว่าใครถามก็จะแบบ
เพื่อน
ไม่ตอบ
อ่า
อ่าอ่า
สไลปะอะไรอย่างเงี้ยไม่ตอบว่าแบบแบบคบกันนะแต่
อ่าอ่าอ่า
อ่
ว่า
แล้วมันจบมันเสร็จเร็วยังไงนะอธิบาย
า เด็กเราเด็กเรา
เด็กเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือ <coughs> เขาเป็นคนที่จูบเก่งมากชอบผู้ชายจูบ
เออเออผู้ชายจูบเก่งนี่มันยังไง
เออ
มันต้องไปแบบตาม step เราได้แบบ
คือ flow มัน synchronize กับเรา
โอ้โห
ใช่ มันจะ ลื่นอ่ะพี่
เออเรียกว่า
เออ
ลื่น
เอาลิ้นไปตามฟันคุดของเราไหลผ่านฟัน
โอ้โหซอก
เออ
กราม
เข้าไป
ครับ
เลิกดีกว่าพี่เริ่มไปไกลละ
อ่าเลาะไปตามรอยอุดของซอกฟันที่เคย
สุดยอดสุดยอด
หาหมอฟันมาอ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
จังหวะมันลงตัวว่างั้น
จังหวะมันลงตัวมันคลิกอะพี่
มันไม่ มันไม่ติดขัด
มันใช่อะไรอย่างเงี้ย
ดูดปากเสร็จแตกเลย
จะบอกว่ามัน เกือบเป็นอย่างนั้นน่ะ
ยังไงเอายังไงยังไงยังไง
คือแบบว่า จูบกันเล้ากันมาสักประมาณ15
เออ
นาทีครึ่งชั่วโมง
โอ้โหปากแม่งไม่เบิร์นตายแล้ว
เออ
ไม่ได้จูบอย่างเดียวดิก็ทำอย่างอื่นด้วย
เออโอเคโอเค
รูปคำค
ลูกๆคำแล้วระหว่างนั้นเราไม่ได้เล้าอย่างเดียวแล้วก็ดูทีวีมี
เออ
activity ต่างๆทำ
อ่า
อาจจะทำนั่นทำนี่อ่านหนังสือเปิด iPad เล่นเกมอะก็ว่ากันไป
คืออะไรมึงดูดปากมึงเปิด
เออ
iPad เล่นเกมได้ด้วยเหรอ่ะ
ไม่ใช่
สุดทีหลัง
ใครก็จะทำอย่างนั้นพร้อมกันเราก็อาจจะแบบแบบ
คือไงวะ
เล้าโลมกันเสร็จแล้วก็
พักเล่น
เอาเราก็พัก
พักเล่นนะ
หน่อยแล้วก็หันมาจูบกอดกันหน่อย
อะไรเงี้ย ประมาณนี้มันต้องมีมั่งแหละมากใครแม่งตั้งใจจะซ้ำอย่างเดียววะ
อ๋อเยิ้มเยิ้มอ่า อ่าแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
อ่า
ทีเนี้ยก็แบบประมาณว่า แล้วลงมา
บิวอารมณ์เขาก็แข็ง
มินก็บอกเอาเหอะ
อ่านี่คือครั้งแรกเลยหรือเปล่า
อ่าอ่า
ไม่ครั้งแรกพี่หลายๆ
คือเคยเอากันแล้ว
มันหลายครั้งแล้วคือครั้งแรก
แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดไหม
อะโอเค
ครั้งแรกครั้งแรกยืนระยะได้
อ่า
ยืนระยะได้
ใช่เพราะวันนั้นเขาโทรมาสั่ง pop up ไปก็เลยยืนระยะได้
ใช่ใช่
เลิศมากเลยค่ะ
โอเคโอเคต่อครั้งที่สองพอไม่ได้กินแล้วเป็นไงครับ
tie-in tie-in ให้น้องๆเขาศึกษาว่านี่คือการ tie-in
<laughs> ครั้งที่สองคือมันต่อเนื่องกันก็เลยแบบนานหน่อยอะไรอย่างงี้ครั้งแรกครั้งที่สองก็นานหน่อย
เออ
พอเริ่มมาครั้งที่สามครั้งที่สี่ คือแบบ มึงเสียบเสร็จเสียบแล้วเสร็จเลยอ่ะพี่
แปลก เสียบแล้วเสร็จเลย แปลกมากเลยธรรมดามันต้องครั้งแรกๆอาจตื่นเต้น
เออ
หลังจากนั้นน่ะจะนาน
หรือว่าอย่างนี้เป็นเพราะว่า แรกๆเนี่ยอยากจะทำให้ประทับใจแต่พอครั้งที่สามก็คือช่างแม่งแล้ว
อ่า ใช่
เอากูเสร็จแล้ว ถูกป่ะช่างหัวมัน
พี่โคตรน่าเกลียดเลยว่ะ
เป็นไปได้แล้วมันยังไงคือแล้วเขาแก้ตัวไงเขาก็ต้องเสีย self ถูกไหม
ใช่มันเสีย self มากพี่มันทุกครั้งมันจะบอกแบบเฮ้ยที่รักเขาแบบ
แล้วว่าไงว่าไง แก้ตัวไง
นั่งเขาไม่รู้เขาจะพูดไงวะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วว่ะอะไรเงี้ยคือเสียบปุ๊บแม่งเสร็จเลยพี่
เออ
เหรอแล้วเรา
เออเออเออ
จริง
อารมณ์ค้างไหม
ไม่ ค้าง
เซ็งไหมเซ็งไหม
แล้วทำไง
เซ็ง
แล้วทำไง
ก็รอ
สแคตแผ่น
ต่อรอบ
สแคตแผ่นมาทำแตงกวาเลย
รอต่อรอบเด้
เข้าไปกวนมะม่วงในห้องน้ำ
โหพี่นั่นไปไกลแล้วหนูไม่ต้องกวนถึงในห้องน้ำหรอก
<laughs>
อ๋อ
อ๋อก็รอต่อรอบแสดงว่ายังเด็กอยู่ป่ะแฟนคนนั้น
ไม่เด็กแล้ว 30 กว่าแล้ว
เอาเลย โอ้30กว่านี่มันสามารถแบบบิวกลับมาได้อย่างนี้เลย
ได้30 กว่ามันก็ได้ตลอดนะ
นานไหม
อยากบิ้วกลับมารอบสองในวันๆกับ Pop Up ช่วยได้เลยนะครับต่อเนื่องได้ครับทันทีต่อมีคนไหนอีกอันนี้มีเสร็จ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ เรื่องราวนะ
เออเสร็จเร็ว มีมึง
roleplay
เออเออ
มีใครที่แบบ
มีแบบ
รสนิยมแบบน่ารักน่ารักกันไหม
เคยโดนเคยโดนผู้ชายหลอกเงินไหม
น่ารักน่ารัก
ยืมเงินเคยไหม
เคย
เหรอ
ยังไงมันมาไง
เคย คือก็ไม่เชิงว่าหลอกหรอกแต่แบบปีนข้าวด้วยกัน
กินข้าว
<coughs>
อ่า
อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ
โอเค
อ่า
กินข้าวด้วยกันกินข้าวเสร็จเต็งเขาเนี่ยเขา 4-5 พันเลยนะครับ
อ่า
มื้อหนึ่ง
อืม
กินหรู
อ่ะกิน เราอ่ะถือเป็นคนถือกระเป๋าซึ่งเราก็ต้องมีตังค์อยู่แล้วนึกออกไหม
อ่า
อ่า
มาเฮ้ยตัวเองเดี๋ยวเนี่ยเขากดตังค์มาไม่พอตัวเองออกตังค์ไปก่อนได้ปะ
อ่า
อ่ามีงี้ด้วย
เออออกตังค์ไปก่อน
ความรู้สึกเป็นไง
เราก็ คือหนึ่งมิน
ขึ้นเลยไหม
ถ้าจีบมินไม่คือจีบมินแล้วเป็นแบบนี้โอเคครั้งแรกมินเข้าใจแบบบางทีคนเราอ่ะมันมีแบบ
ลืมได้ลืมกระเป๋าลืมเปล่า
ลืมได้ ฉุกเฉินอะไรอย่างนี้แต่เมื่อมีแบบบางทีแบบนั่งกินแล้วนิ่งเลยอ่ะแบบมาจ่ายบิลเช็คบิล
บินมาแล้วนิ่ง
นั่งนิ่งๆ
อ๋อเหรอเนียนเลย
เออ ใช่มินต้องพูดเลยพูดเสียงดังเลยอ่ะเธอจะชวนเรามากินเธอก็ต้องออกสิถ้าเธอไม่ออกแล้วเธอจะชวนเรามากินทำไมล่ะ
แล้วว่าไง
เราเสียเวลานะจริงๆเราก็ไปกินข้าวกับคนอื่นก็ได้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วผู้ชายทำไง
ก็น่าเสียไงพี่
แล้วสรุปมื้อนั้นใครออก
แล้ว
มันจ่าย
อ๋อก็ต้องจ่ายนะ
อืม
เออแต่อี 4-5 พันน่ะหนูจ่ายไง
แล้วมันได้เราไหม
โอ้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยฮะ
อย่าฝัน
ผู้ชายงี้นี่ฟาวเลยใช่ไหม
เออ
ตัดออกจากสารระบบเลยค่ะ
มีแบบไหนที่แบบฟาวมาแม่งช็อตนี้มันเป้า
เออ ยืมเงินมีไหม
ยืมเงินไม่ค่อยเจอ
ไม่เคยมี
คือนิสัยส่วนตัวมีเนี่ยเป็นคนที่ หนึ่งคือถ้าผู้ชายที่มาจีบจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องเงินห้ามยุ่ง
อ่า
อ่า
เรื่องเงินเรื่องส่วนตัวมากๆอย่ายุ่ง
มีเคยแบบว่าผู้ชายให้แชร์ค่าน้ำมันมีไหม
มี
เออช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมีเคสแปลกๆเยอะยังไงยังไง
จริงเหรอ อันนี้ผ่านผู้ชายเยอะนะเคสเยอะเลย
มี ก็แบบชวนเราไปเที่ยวนะ
อ่า
ชวนเราไปเที่ยวโน่นนี่นั่นบลาบลา คือเอารถมินไปแหละเอารถมินไป
เอารถไปด้วย
เออเอารถมินไปคือ
นอนบ้านเราด้วย
<coughs> ไม่ได้นอนไม่ได้นอนคือเอารถมินไปไว้พี่แต่แบบ เติมน้ำมันจริงๆคือเขาคนขับปกติแล้วคือเฮ้ยมึงเอารถกูไปใช้แล้วอะมึงก็ช่วยแบบ
เออ
เติมน้ำมันให้หน่อย
ช่วยหน่อยได้ปะวะเออเพราะว่า
เออ
หนึ่งคือรถก็รถกูอ่ะหนึ่งค่า service ค่า maintenance
อ่า
ค่าผ่อนแล้วของเราอ่ะ
ต่างๆเออ เราผ่อนนะเว้ยเออแม่งไม่เติมเว้ยพี่เลี้ยวเข้ามามันเสร็จเฮ้ยเติมน้ำมันอะไรอ่ะอ๋อมีก็ว่าเออเติมนี้ตีนี้ แล้วจ่ายตังค์
ตังค์
ก็นั่งเฉย
อืม
มินบ้างแบบ
อย่างนี้
เงือบอะ
อ๋อ
อย่างนี้ได้แอมไหมอย่างนี้ได้แอมไหม
นึกออกปะ ไม่ได้แอม
ไม่ได้แอม
แล้วมินก็พูดเลยโอ๊ยเธอคบกับเราไม่ได้หรอกขนาดค่าเติมน้ำมันเธอยังต้องให้เราจ่ายเลย
เออนี่ตรงดี
ทั้งชีวิตเราก็ต้องจ่ายหมดเลยสิ
แล้วว่าไงผู้ใหญ่ว่าไง
เงียบ
จบนี่สุดท้ายบล็อกไลน์แม่งเลย
ไม่บล็อกพี่หนูเป็นเพื่อนกับหนูเป็นปกติทุกอย่าง
ก็คือก็แค่ทักไลน์มาก็ไม่ตอบให้ไปเที่ยวด้วยแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
มินพูดตรงๆพี่มินเป็นคนพูดตรงมาก
เออ
ไม่อะเธอเปลืองตังค์
อ๋อ
เออ
เออมินพูดเลยอะเปลืองตังค์เราทำงานมาเราก็อยากใช้คนเดียวเราไม่ได้อยากแบ่งกับคนอื่นนี่
อืม
ตรงดีเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้วงกันต่อ
เออ
ดีครับตอนนี้พักกันแป๊บนึงกลับมากับรายการ Dude Sweet
ผมมีคำถามมาถามคุณครับ คุณเป็นคนที่ชอบมีเซ็กส์หลังทะเลาะกับแฟนหรือไม่ครับ
มีค่ะ
<laughs>
มันก็อาจจะช่วยไกล่เกลี่ยได้นะ ก็นิดนึงพอสมควรนะ
ครับผม
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์